ไม่ผิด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 
อ้าวเอาแปรงลบแปรงลบ
ไม่รู้ ไม่ติด
เขียนใกล้ๆสิทำไมถึงไม่ใช้แปรงลบจ๊ะ อยู่แค่ตรงนี้เอง เอา ต่อ
อ่ะโอ้ย
ตัวนี้คือตัวอะไรลูก
ตัว กลม อ่ะ เอ๊ะดำเดี๋ยวเขียนแปรงดำมันกัน
นึกว่าตัวขาว
ดำ ดำ ดำดีดำหนึ่งสอง
นึกว่าตัวขาว เอาแม่มาแล้ว
หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง
เฮ้ยนี่มันหัวอะไรเนี่ยอ๋อเทรนทรงผมตัวนั้นใช่ไหมทอถุง นี่มันทอถุง เอาไปในนี้ก่อนดิเป็นตัวดำตัวเดียวก่อนทำเป็นตัวดำหนูทำเป็นตัวดำตัวเดียวก่อน
ทำไม่เป็น
แล้วก็เชื่อมสะพาน
โอ้ย
ค่อยสวยหน่อย
ยูนิกำลังรีบ
เดี๋ยวจำเป็นถอถุงไอ้นั่นมันถอถุง ไม่ใช่แล้ว ไม่ตรงเลยดูสิ
อืม
หนูก็ลากเส้นลงมาให้ยาว
ไม่ตรงไม่ตรงเลย
เอาข้อต่อไปเร็ว
ดีดีเรื่องกับสเกล ต้องเขียนซ้ำว่าสเกลป่ะ สเกลสเกลดี
เอาเร็ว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 
เอ้ยกี่นาทีอะคะ
ผ่านไป5 นาทีแล้ว
ทำไมมันผ่านเร็วจังเลย
เร็วเวลามันผ่านไปเร็ว D E
ส เกล ดี อันนี้เท่ากับ กูมี
6 นาที
ส เกล สเกลสเกล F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 
อ้าวต่อไปจงเขียนสเกล E
เขียนสเกล E E
เว้นที่นะเว้นที่นะ
A B
เอามืออีกแล้ว เอา F เหรอเหมือน F เลยนี่ดูสิไม่สวยเลยแปรงลบแปรงลบมาเลยเอาแปรงลบมา
ไม่ A B
ดูไม่รู้เรื่องเอาแปรงลบมา
เอ
เอาเร็วลบเส้นอีกลบโดนเส้นอีก
ไม่เป็นไรอ่ะ
เอา E E อะไรต่อ
E
สเกล E A B C D E
A A E A
A B C D E
D E F
F
G
G A B C
B C
D
D
ขึ้นต้นด้วย E จบด้วย
E
โอเคจงเขียนสเกล
สเกล B B.